สวัสดีครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับ วันนี้เรามาเจอกับนายหัวมหาชัยก็ต้องเจอไม้สวยนะครับผมนะนี่ฮะข้างหน้านายหัวครับผมนะโกสนไม้สวยไม้หายากราคาถูกครับวันนี้ฮะใครอยากได้โกสนครับไม้สวยๆไม้หายากครับนะไปสะสมกันแบบนี้ครับในราคาถูกๆครับผมนะวันนี้เรามีให้กันมากมายเลยทีเดียวครับผมนะไม่ว่าจะเป็นไม้ทรงใบยาวใบกลมนะครับผมนะแล้วแต่ใครจะชอบใบแบบไหนครับใบบายสีก็มีนะฮะวันนี้นะเอากันไปเลยครับผมนะโปรวันนี้สวยๆกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับผมนะเวลาเปลี่ยนต้นไม้นะเปลี่ยนกระถางทีไรต้องคิดถึงนายหัวครับ <laughs> ทำไมต้องคิดถึงเธอด้วยนายหัวก็เหมือนเดิมครับผมนะมะพร้าวสับครับให้มะพร้าวสับเป็นพระเอกนะครับผมนะในช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับเพราะว่ามะพร้าวสับนั้นเขาสามารถดูดความชื้นได้แต่ไม่ทำให้ ดินแฉะครับผมนะดินใส่น้อยๆนะครับแต่ใส่มะพร้าวสับเยอะๆปุ๋ยค่อยบำรุงเอาครับผมนะนี่ก็คือการย้ายกระถางครับแล้วให้ไม้ของเรานั้นในหน้าฝนนี้ไม้ของเราไม่ตายไม่เสียหายครับผมนะใบจะร่วงน้อยลงและที่สำคัญครับหน้าฝนนะครับผมนะแดดจะร้อนเสมอครับมิฉะนั้นเราต้องดูครับผมนายหัวฉันอยู่ที่ร่มนะแดดลำไรนายหัวแต่ทำไมมันเหี่ยวล่ะก็เพราะครับนะ UV มันแรงครับช่วงนี้นะฮะต้องดูแลในเรื่องของ UV ให้ดีๆครับว่าตรงนั้นเนี่ยรับแสงเยอะไหมครับผมนะช่วงนี้ต้องเอาแสงอ่อนๆนะครับยิ่งอ่อนยิ่งดีครับผมนะแค่นี้เขาก็กัดสีได้แล้วครับอ่ะวันนี้เธอจะให้ฉันโปรราคาเท่าไหร่นายหัวโปรนะครับผมนะวันนี้ครับจากราคา290 บาท350 บาทครับเราให้เพียง250ครับนะเพราะว่าอะไรฮะเราอยากให้ทุกคนนั้นมีไม้สวยไม้งามนะทุกบ้านดีไหมครับผมวันนี้มีไม้สวยๆนะฮะเอาเริ่มจากต้นแรกเลยนะครับนี่สวยไหมครับผมต้นนี้ฮะนะทองทวีโชคฮะใครสายสีเหลืองชอบสีเหลืองๆแบบนี้ครับนี่สวยนะครับเป็นทรงพุ่มเลยทีเดียวครับนะไม้ฟอร์มจะไม่หนีกันครับจะเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้ฮะนะถ้าเป็นฟอร์มเดียวก็สวยฮะแล้วก็สูงด้วยนะครับผมนะและสีเหลืองแบบนี้ครับยิ่งกัดสียิ่งเหลืองครับผมนะแล้วมันตากแดดได้ไหมนายหัวค่อยๆออกนะครับผมนะไว้ในร่มก่อนนะครับนี่ของนายหัวเองก็ยังไว้ใต้สแลนเลยนะครับผมนะแต่ถ้าเราไม่ต้องทำสแลนครับดูที่มันไม่โดนแสงนะครับไว้หน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมต้นนี้ทองทวีโชคครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับ250 บาทนะเอาเบอร์โทรไปก่อนเลยแล้วกันครับนะเอาเบอร์นายหัวไปก่อนฮะ0636974664นะครับผมนะสามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผมนะนี่สวยๆกันแบบนี้ครับต้นนี้สวยไหมฮะสูงด้วยนะใบใหญ่ๆแบบนี้ครับยอดขุนพลฮะนะนี่ฮะยอดขุนพลสีสวยมากนะมีเพียงกระถางเดียวนะครับผมนะไม่มีก๊อกสองนะยอดขุนพล สวยๆแบบนี้ครับผมนะใครรับก็โทรมาได้ตามเบอร์ที่นายหัวบอกหรือ inbox มาได้ครับนะแล้วก็คนที่ add ไลน์นี่ข้อดีก็คือว่าคุณจะเห็นของจริงนะว่าคุณจะได้ต้นไหนนะครับ สมมติต้นนั้นไปแล้ว คุณจะได้เห็นว่าคุณจะได้ต้นถัดมานะครับ ต้นนี้ครับบางกอกน้อยครับสวยไหมนะดูมันกัดสีสิครับนี่ฮะแล้วการวางนะครับนะควรที่จะวางนะไม้ที่โปร่งๆฮะลมถ่ายเทได้ดีนะครับนะถ้าลมอากาศถ่ายเทได้ดีต้นไม้สวยครับ แล้วดูยอดนะสังเกตยอดนะถ้ายอดเนี่ยเดินมีสีเขียวบ้างสีเนี่ยกัดสีค่อยๆกัดสีไปอย่างนี้ครับ จะทำให้ไม้ของเรานั้นงามครับ แสดงว่ายอดเดินดีแน่นอนครับผมนะ ดูครับผมนี่สวยๆแบบนี้บางกอกน้อยครับผมต้นนี้250 บาทครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้สวยไหม นะประกาศสิทธิ์ครับมีเพียงกระถางเดียวด้วยสินะประกาศสิทธิ์ครับนี่กระถางใหญ่ ๆ แบบนี้ครับเป็นไม้หายากแน่นอนครับประกาศสิทธิ์ครับผมนะ กระถาง 11 นิ้วกันไปเลยครับ ให้กันไปแบบนี้ไม้สวยมากครับประกาศสิทธิ์นะฮะอ่ะต้นต่อมาครับ
อนันต์
นับอนันต์ครับผมต้นนี้กัดสีเรียบร้อยครับนะฟอร์มพร้อมจะแตกกิ่งสาขาแล้วครับ เนี่ยเราตัด ไว้ให้แล้วนะฮะเพื่อให้มันแตกเห็นไหมตัดกิ่งไว้ให้ครับ พอเขาแตกพุ่มขึ้นมาสวยครับ ผมคราวนี้จะเป็นทรงหลาย ๆ กิ่งเลยทีเดียวครับ ต้นนี้นับอนันต์ครับผมนี่สวยแล้วรากดูรากเถอะฮะนะเต็มกระถางแบบนี้ไปเปลี่ยนกระถางให้เขาเด้อพี่น้องเด้อนะนายหัวไม่อยากเปลี่ยนนะพอเปลี่ยนแล้วต้องคิดเงินเพิ่มนะ <laughs> เอาต้นถัดมาครับผม
นครนายก
ต้นต่อมาครับ นครนายกครับบ้านนายหัวเองครับเป็นไงครับผมนะฟอร์มใหญ่แบบนี้ครับกัดสีเหลืองลายแบบนี้นะฮะนะสวยงามครับนะแล้วนี่เป็นไม้สามารถออกแดดได้ครับค่อยๆเลี้ยงค่อยๆดันออกแดดไปนะครับผมนะนครนายกครับนี่ฟอร์ม290นะต้นนี้นครนายกกิ่งก้านสาขาเยอะแยะตาแปะเลยทีเดียวครับผมนะ ต้นถัดมาครับนี่เป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้เพลินจิตครับนะต้นนี้สวยงามแบบนี้ครับกัดสีแล้วด้วย เพลินจิตเนี่ยกว่าจะได้ฟอร์มใหญ่แบบนี้หายากนะพี่น้องดูฮะนะเนี่ยเราไปหามาให้จากในสวนให้คุณได้เห็นได้สวยกันแบบนี้ นี่สำหรับเพลินจิตครับผมยอดเดินดีมากฮะสวยมากครับ ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยครับผม
ไปมันจะพุ่งใหญ่ๆ สยาม
ต้นนี้สยามครับ แม่ค้ารู้สึกเสียดายนะฮะแอดมินรู้สึกเสียดายต้นไม้ขึ้นมาทันทีครับเพราะว่ามีแต่ฟอร์มใหญ่เท่านั้นครับผมนะนี่สยามครับผมนะยิ่งสยามนี่ยิ่งหายากเลยทีเดียวครับผมนี่ฟอร์มใหญ่มากฮะสยามครับผมต้นนี้ใครที่สนใจสยามครับนะราคา250ทั้งหมดเลยฮะเบอร์โทรอีกรอบครับผมนะเมื่อกี้ฟังไม่ทันในหัวฉันยังไม่ทันตั้งใจ 063 697 4664 ครับผมนะนี่โทรมาได้เลยฮะ24 ชั่วโมงนะไม่ได้รับแสดงว่าหลับเด้อ <laughs> บางกอกครับผมนะนี่ฮะบางกอกนะทำทรงพุ่มให้แล้วครับนะบางกอกเนี่ยถ้าหากเขาเป็นพุ่มเยอะๆแบบนี้เนี่ยใบเขาจะเล็กแต่ถ้าหากว่าฟอร์มเขานะครับพุ่มน้อยลงเนี่ยใบจะใหญ่นะแล้วก็สีแดงกัดสีสวยเลยทีเดียวนะต้นนี้ครับใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีมากนะฟอร์มแบบนี้เพียง250เท่านั้นเองครับผมนะปกติฟอร์มแบบนี้350นะครับวันนี้ให้ 25นะ
เดี๋ยวงานเริ่ม
เหมือนต้นนี้ครับผมนะท่าพระปิ่นครับแหมกัดสีแล้วด้วยนะท่าพระปิ่นครับ สวยไหมท่าพระปิ่นเกล้านะฮะต้นนี้ครับฟอร์มใหญ่นะครับผมนะแล้วเขาสูงได้ไหมนายหัวสูงได้อีกครับผมไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่นายหัวบังคับเขาไว้ดูฮะดูลำต้นเขาดิครับลำต้นใหญ่เห็นไหม ลำต้นใหญ่มากนะครับผมนะเขาพร้อมที่จะโตแล้วครับในนี้มีแต่รากทั้งนั้นครับ ให้คุณไปดูแลต่อกันเลยครับกับไม้สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับต้นนี้ท่าพระปิ่นเกล้าครับ250จัดไปครับผม ต้นถัดมาครับ
ดารารัก
ต้นนี้ดารารัตน์ครับผมนะใครสายสีเหลืองชอบไม้นะแล้วใบเขาครับจะชูขึ้นแบบนี้ฮะชูขึ้นสวยงามเลยทีเดียวครับผมนะเขาจัดเรียงใบได้สวยมากครับสายที่ชอบสะสมนะไม้สวยๆนะฮะไม้แปลกๆแบบนี้ครับผมนะสวยมากครับดารารัตน์ครับผมนะใครที่สนใจก็250 บาทเหมือนกันครับ
คลองใหม่เศรษฐีคลองใหม่
ต้นนี้เศรษฐีคลองใหม่ครับนะเศรษฐีคลองใหม่นะฮะต้นนี้นะดูครับใบแบบนี้เลยทีเดียวครับมีหลายช่อนะเศรษฐีคลองใหม่ใครได้ต้นนี้ไปถือว่าโชคดีนะช่อเยอะมากเลยนะครับผมนะเป็นฟอร์มพุ่มแม่ราคาจุใจมากครับอ่ะ
มีแต่ฟองสวยๆ
ต้นถัดมา
เศรษฐีบ้านดอนนะ
เศรษฐีบ้านดอนครับนะบ้านดอนนี่ก็มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวฮะใครอยู่บ้านดอนกันบ้างครับผมนะต้นนี้เศรษฐีบ้านดอนดูเขากัดสีดูสีสันเขาสิครับความงามของเขานะเศรษฐีบ้านดอนนะ250ในกระถาง11นิ้วกันเลยทีเดียวครับผมอ่ะต้นถัดมาครับ
สโดเมสอง
สโดแมงสอครับนี่ฮะเป็นไม้เก่านะไม้สะสมไม้หายากนะต้นนี้ครับนี่ฮะสโดแมงสอครับผมนะวันนี้ว่าแล้วครับโกสนสวยๆแบบนี้ครับใครที่อยากได้ไม้สวยไม้งามเราจัดให้ไปเลยครับนี่สวยไหมสโดแมงสอครับผมนะอ่ะต้นถัดมาครับ
ยอดเพชร
และต้นนี้ครับมีนามว่ายอดเพชรนะครับนะมีกิ่งสาขาแล้วด้วยนะดูฮะนี่ฮะนะเป็นฟอร์มสวยมากครับนี่ในกระถาง11นิ้วนะฮะแล้วไม้ชนิดนี้เขาโตไวครับผมนะอ่ะเอาไปเลยครับนะ250 บาทครับผมต้นนี้ยอดเพชรครับอ้าวแล้วต่างกันยังไงครับผมนะกับ
ทางลูกไม้
อะไรนะดารารัตน์นะความแตกต่างมีอยู่แล้วครับผมนะทรงใบไม่เหมือนกันนะครับผมนะต้นนี้
ทรงใบทรงใบ
ยอดเพชรครับนะฮะอ่ะต้นถัดมาครับ อะไรนะ
ลูกไม้
ลูกไม้ครับผมนะยังไม่มีชื่อครับนายหัวก็เลยงงๆหน่อยอ่ะต้นนี้ครับนะลูกไม้ครับผมนะสายสีเหลืองแล้ววันนี้แหมสายสีเหลืองเยอะเลยนะฮะนะ250 บาทครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้ครับสวยงามแบบนี้เอาไปครับผมนะไว้หน้าบ้านหน้าเรือนสวยๆกันเลยทีเดียวนะลูกไม้ดูยอดฮะยอดนะเดินดีมากเลยนะฮะยอดแตกใหม่นะครับผมนะเอาไปครับแล้วขอบนี่จะเป็นสีเหลืองสวยงามเลยทีเดียวอ๋อปิดท้ายครับต้นนี้นะฮะนะจาก350 บาทนะครับนะ ให้ไป250 บาทฮะเศรษฐีหาดใหญ่ครับมามีเพียงต้นเดียวด้วยนะจาก350ดูฮะล้นกล้องเลยนะนายหัวจะทำไงดีฮะนี่ฮะ <laughs> จาก350ให้ไปในราคา250 บาทเด้อพี่น้องเด้อแสดงว่าคุณดูคลิปนายหัวจบยินดีด้วยนะใครโทรก่อนได้ก่อนนะมีเพียงกระถางเดียวนะครับผมนะสำหรับเศรษฐีหาดใหญ่ต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วนี่ฮะมีกิ่งสาขาแล้วด้วยนะครับผมนะใครได้ไปก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกันนะครับเอาใครที่ติดตามนายหัวอยู่ขอบคุณมากครับแต่ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ครับผมนะเรานายหัวมหาชัยและทีมงานนะครับจะหาไม้สวยไม้งามแบบนี้มาให้คุณอีกนะครับเพื่อที่จะคุณนั้นได้ไม้สวยๆไปปลูกหน้าบ้านในราคาถูกกันเลยทีเดียววันนี้ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นายหัวด้วยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม